เอาอย่างนี้สองคนเป็นอะไรกัน ป้ามีแฟนอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
ช่วยชี้แจงช่วยชี้แจงหน่อย
ถ้าวันหนึ่งสามีเสียชีวิตก็คงไปเป็นเมียเขามั้ง
เอ้ย
ป้า ไม่มีสถานะ
ก็อยู่ด้วยแล้ว happy มีความสุขก็
อยู่กัน
เออ
ก็อยู่
ทุกวัน
เออ
เขาเป็นคนเรียกหนูว่าน้องลูก
ห้ามเรียกป้าเลย
ทำไมถึงเรียกว่าน้องลูกตือ
ตือ
ก็เขาตัวเล็กครับ
พี่เราตัวเล็กไ
อ๋อตัว
ตัวเล็ก
ง
เล็กๆเวลาคุมพวกนายแบบนางแบบวิ่ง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 
เนอะ
อย่างนี้เรียกเป็นน้องลูกตือว่ะ
เออ
พูดตรงๆตอนแรกเราไม่ได้จิ้นกันนะคนเนี่ยในออนไลน์เขาให้เราจิ้นกัน
ป้าตือแล้วก็พี่หนวดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่หนวดกับป้าตือครับ
สวัสดีค่ะทั้งสองท่าน
ตอนนี้หนูเห็นป้าตือ ไลฟ์ TikTok เป็นอาชีพ
ก็ทำทุกอย่างค่ะ ก็
ทำเพราะเราชอบด้วยถูกไหมเรา
อีเวนต์ก็ยังทำ
อีเวนต์
ชอบด้วย
เราชอบด้วยค่ะอีเวนต์เราก็ทำเราก็จัดอีเวนต์อยู่แล้วก็
ครับ
ออนไลน์เราก็ทำเนาะแล้วก็ไลฟ์ขายของเราก็ทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็
ครับ
เพราะจริงๆถ้าสมมติเรารู้ว่า
ทำ
ป้าตือจริงๆอาชีพหลักคือเป็นจัดอีเวนต์
คืออีเวนต์เจ้าแม่อีเวนต์เมือง
ค่ะ
อืม
ไทย
ถูกต้องไหมแต่ป้าตือมาเปลี่ยนจริงๆโดนบีบจริงๆ
ช่วงโควิด
ก็คือตอนโควิด
อืม
โควิดเรา
โควิดมันบีบให้เราเปลี่ยนจริงๆใช่ไหม
เราก็เปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นทำอีเวนต์ออนไลน์
อื
และ
ม
ตอนนี้มันก็เริ่มกลับมาแล้วเพราะว่าอีเวนต์ตอนนี้ยังไงก็ตามคือออฟไลน์กับออนไลน์มันมันมัน
มันต้องไปด้วยกัน
มันมันไป
ต้องไปด้วย
ไป
ด้วยกัน
กัน
ด้วยกัน
อืม
ใช่ไหมคะคือจะซื้อของจะใช้อะไรก็ตามเนี่ยบางอย่างมันก็ต้องมีออนไลน์เข้ามาผสมกับออฟไลน์ผสมกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็คือตีคู่กันมาตอนนี้
อืม
ฮะ
อืม
ซึ่งตอนนี้ป้าก็คือเอายังไงบางทีป้าก็นั่งไลฟ์ของป้าไปเรื่อย
ก็บางทีก็ชวนเข้ามาไลฟ์อย่างเงี้ย
ไปเอาอย่างนี้สองคนเป็นอะไรกันป้ามีแฟนอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
ช่วยชี้แจงช่วยชี้แจงหน่อย
ก็ไม่รู้เรื่องนี้ต้องถามผู้ชายอย่ามาถามฉัน
เอาอีกแล้วเขินแล้ว
แล้วจริงๆมีแฟนอยู่แล้วมาป้าตือ
ก็มีค่ะ
มีสิ
อ้าว
ก็คนเดิมตั้งแต่สมัยเธอเดินแบบนั่นแหละ
คนเดิมด้วย แล้วคนเนี้ยเป็นอะไร
ก็เป็นความพิเศษเป็นทวีปอีกใบหนึ่งของเราเป็น
คืออะไร
เป็นทวีป
ทวีป
อ้าวแล้วแฟนคนเก่าเขาไม่ได้ว่าอะไร
อีกใบหนึ่ง
คือคือคนเรามันมีโลกใบเดียวแต่มีมีหลายทวีปได้ไงพี
อ๋อก็จริงนะโลกมี
่
อ๋อเออ
ตั้งหลายทวีปนะ
โลกโลกใบเดียวแต่โลกหนึ่งใบเนี่ยมันมีหลายทวีป
ถูก
อ๋อ ให้ให้หนวดตอบดีกว่ามารู้จักป้าตือได้ไง
เออ
ก็รู้จักใน โซเชียลครับ
TikTok เนี่ยเหรอ TikTok ทำให้เราสองคนมาเจอกัน
TikTok ใช่ครับ มารู้จักกันใช่ครับ
เหรอ
หนูทักเขาไปเอง
ทักครับเหรอ
ปิ๊งเลยเหรอจ๊ะป้าพอเห็นพี่เขาแบบว่าปิ๊งเลยเหรอจ๊ะ
แพ้คนมีหนวด
อ่
อ๋อทักไปว่าอะไรประโยคแรกที่ทักไปว่า
หนูก็ทักเขาไป ก็ทักไปเลยบอกว่าพี่มาทำแบบว่ามาทำมาทำคอนเทนต์กันไหมอะไรเงี้ยก็ชวนเขาเลย
featuring กันไหม อ่า ก็ชวนเขาเลยแล้วก็ตอบตกลงทันที
ก็ตอนแรกคิดว่าเป็นช่องปลอม
อ๋อ ไม่เชื่อ
เพราะคน
ก็เลย
ไม่เชื่อ
นี้เขาโดนช่องปลอมเยอะ
อยากมาเจอก่อน
อ๋
ใช่ใช่ใช่โดนปลอม
มากโดนคนปลอมเป็นพัน
อเออ
เยอะ
น่ะ
เหรอเหรอ
เยอะมากใช่ครับ
คือยังไง ก็อ๋อมีคนติดต่อน้องอยู่แล้ว
เอาหน้าเราไปปลอม ใช่ใช่ครับ
อืมอืม
มีคนชอบปลอม account เขาเอาหน้าเขาไปแปะเนี่ยไปหลอกเงินเนี่ยเยอะมากเลยเป็น
เยอะมากครับ
อ๋อ
พัน
ยัง
เหรอ
เลยอ่ะ
มีคดีอยู่เลยตอนเนี้ย
จริงเหรอ
อ๋อเหรอเห
จริง
ทำไมมีคนหลอกเอาเอาเอาหน้าน้องไป
รอเหรอ
เอาหน้าเราแล้วก็ไปหลอกเงินคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำอะไร
อ๋อ
จนบางทีคนบางคนเนี่ยเขียนมาด่าเราก็มีนะบอกว่าเนี่ยระวังโดนหลอก
เยอะ ใช่ ใช่ใช่ครับ
อ๋อระวังโดนพี่หนวดหลอกอะไรเงี้ย
ใช่แต่หนูก็เขียนไปว่าขอบคุณค่ะพี่หนูยอมค่ะ
หนูยินดีค่ะ แล้วพอรู้ว่าเป็นป้าตือจริงๆเนี่ยเราก็เลยตกลงที่จะมาร่วมทำคอนเทนต์ด้วยกัน
ใช่เพราะว่า ใช่ครับอยู่ด้วยแล้วมีความสุขครับ
อืม
อ๋อ
ใช่แบบ happy ตลอด
ก่อนหน้านี้เคยเห็นผลงานอะไรของป้าตือบ้างคะ
โอ้เห็นในทีวีเยอะมากบ่อยมากใช่ครับ
เยอะมากนะ
เมื่อวานเด็ก
เห็นความสวยให้พูด
เมื่อวานนี้
เห็นความ
ไม่ใช่
ปิ๊งมา
<laughs>
เมื่อวานเด็กเด็กซีรีส์วาย
ค่ะ
เขาสอนใหม่เขาสอนมาใหม่ว่าไงรู้ไหม
ค่ะ ว่า
คนเราทุกวันนี้มันไม่มีสถานะ
ค่ะ
เออ
มันไม่มีสถานะเพราะฉะนั้นอย่างอิมโนเขียนสคริปต์มาว่าเออสองคนนี้เป็นแฟนกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ค่ะ
เออเออเออ
มึงแก่กว่ากูอีก
เออ
เพราะว่าเด็กยุคยุคใหม่เขาบอกว่าบางทีเราคบกันอะ
ค่ะ
อืม
หมายถึงเป็นคบเป็นเป็นอย่างเงี้ยแต่เราไม่มีสถานะนะว่านี่เป็นแฟนกัน
ค่ะ
เออ
อันนี้คือใครอะไรยังไงเขาบอกคนเราจะไม่มีสถานะป้าเป็นอย่างนั้นไหม
คือ เอาความจริงนะ
อ่ะ
ก็บอกว่าถ้าวันหนึ่งสามีเสียชีวิตก็คงไปเป็นเมียเขามั้ง
โอ๊ย
ป้า
จริงเหรอ
จริงหนูพูดอย่างนี้จริงๆไม่แล้วหนูก็พูดอย่างนี้ตลอดนะหนูก็พูดกับเขาด้วยพูดกับทุกคนเลย
คือถ้าถ้าถ้าหมดจากคนนั้นไปแล้วคนนั้นจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตแหละเป็น หรอ
จริงเหรอ
หรอ
จริง
แล้วแล้วแฟนที่บ้าน
ก็ก็เขาก็ทำหน้าที่เขาเราก็ทำหน้าที่เรา
เขาทำหน้าที่เป็นโลกไปอันนี้เป็น
ก็คือ
คือเราเราเราไม่ได้ทำอะไรที่มัน
ทวีปไป
obvious เราไม่ได้ทำอะไรที่แบบว่าคือ
อ่าอ่าอ่า
บอกแล้วว่าเป็นคนเจ้าชู้ตั้งแต่เด็ก
อันนี้ก็เหมือนงานชิ้นหนึ่งไหมในการที่พี่หนวดมาร่วมทำงานกับเรา หรือมันมีมากกว่านั้น
คือ เอาความจริงนะ
เอาความจริงสิคะ
เรื่องนี้ต้องให้ผู้ชายตอบ
เอ้ยสวย
อ่ะพี่หนวดลองตอบให้ป้าหน่อย
ครับ
สถานะคือไม่มีสถานะไม่มี status
ไม่มีสถานะ ใช่ก็อยู่ด้วยแล้ว happy มีความสุขก็
อยู่กัน
เออ
ก็อยู่
ทุกวันไหมคะ
ไม่ค่ะ
ก็เจอกันบ่อยครับ
ก็เจอกันบ่อยโทรแบบมี่ทำอะไรอ่ะเออไม่มีอะไรมาไม่ไม่มีอะไรก็พาไปกินข้าวไป
โทรหากันบ่อย
ทุก
กินขนม
ใช่
ทุกอย่างมันเป็น mental มันเป็น emotion หรือมันมี physical เกิดขึ้นด้วยแบบมีเดินโดนด้วย
อุ้ยเธอถามแรงอ่ะ
ถามตรงๆถาม
เอ้า ก็ต้องถามเพราะว่ามันจะได้ชัดเจนคนจะได้เข้าใจมีแบบว่าป้ามาโดนตัวเราไหมคะเพราะป้าเขา
อย่างนี้เรียกว่าอะไรอ่ะ
เอ
ป้าเนี่ยป้าชอบเป็นแบบ
อ
ต้องจูงตลอดครับต้องจูง
นี้ พี่หนวด
เขา
จูงตลอด
แต่พี่หนวด
ต้องเดิน
จูงเดิน
ต้องทำใจ
เดินจูง
ตลอด
นะว่าพอป้าไป
หรอ
ตลอด
กับใครป้าก็ต้อง
ทำไมเราเดินไม่ไหวหรอ
ต้องใช่ใช่
แบบนี้
ไม่ใช่ไม่คือเขา
ใช่
หรือ
เป็นโรคเขาเป็นโรคชอบเดินจูงเรา
เขาเป็นคนชอบ
อ๋อเขาเป็นคนชอบจูง
ใช่เขาเป็นคนจูง
ดูแลผู้หลักผู้ใหญ่อย่างนี้เหรอ
เหมือนดูแล
ไม่
กลัวล้มงี้เหรอหรือไง
ผู้ใหญ่หรือเปล่ากลัวล้มอ่
ก็กลัวล้มกลัวล้มอะไรอย่างเงี้ย
อืม
า
เป็นเป็นมนุษย์ชอบจูง
ดูแลใช่ใช่ครับ
ฮะ
หรอ
ก็รู้จักกันในออนไลน์เนี่ยแหละ
ใช่ครับ
ค่ะ
ถูกต้องไหมแต่ปรากฏว่าในออนไลน์เมื่อก่อนเราเป็นคนคนหนึ่งที่ถูกเอารูปเนี่ยไปใช้มาเยอะแล้ว
ใช่ ใช่ใช่
ของ
หลอกลวงมาเยอะ
เพราะ
ปลอม
โดนหลอกมาเยอะ
ฉะนั้น ป้าตือเนี่ยไม่ต้องห่วงเขาจะมีแผนกที่แบบคอยส่งข่าวเขาเยอะอยู่แล้ว
ใช่
อืม
เขาก็เลยส่งข่าวมาบอกเราว่าไงระวังนะเราเป็นมิจฉาชีพอย่างนี้เหรอ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ครับหมายถึงว่าผมกลัวกลัวแบบว่ามีคนเอารูปเขาไปใช้รูปปลอมอะไรอย่างเงี้ยทักมา
อืม
อืม
หาเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื
อืม
ใช่ใช่
แล้วจริงๆพี่หนวดทำอะไรอยู่ก่อนมาเจอป้าตือ
ม
ก็ ก่อนมาเจอป้าตือก็ขายของทั่วไปขายออนไลน์อะไรพวกนี้ครับ
ขายที่ไหน
แรกๆแต่ก่อนเลยขายที่ตลาด
ตลาดที่ไหน
อ๋อ
ตลาดสุวรรณภูมิขายอยู่ตลาดนัด
คือเขาเมื่อก่อนเขาทำธุรกิจขายเคสมือ
อ๋
ใช
ถือ
อ๋อเป็นพ่อค้าขาย
ใช่ครับ
แล้วเขา
อ
เคสมือถือ
ก็เปิดเปิดร้านขายเคสมือถือร้าน
เปิดร้านขายส่ง
อ๋อ
ใช่ใช่ครับ
ขายส่ง
อ๋อก็โอเคนี่
ก็คือเป็นอีกหนึ่งคนที่แบบว่าน่าชื่นชมเพราะเป็นคนที่หาอะไรทำตั้งแต่เรียนหนังสือ
ค่ะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือเอาง่ายๆเลิกเรียนอาชีพที่ทำก็คือเป็นพ่อค้าตลาดนัดเนี่ยแหละ
อืม
ใช่แต่ก่อน
ก็คือขายเคสมือถือ
ตอนเรียนใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่ครับ
เป็นคนค้าส่ง
แล้วก็พัฒนาจนกลายเป็นคนพ่อค้าส่งเคสมือถือ
ใช่ใช่ตอนแรกเป็นอยู่ตลาดนัดแล้วก็กลายมาเป็นแบบขายขายส่งอย่างเงี้ย
โอ้แต่เขาไม่ธรรมดานะเขาเรียนการบิน
อืม
เรียนการบิน
ใช่ใช่ครับ
คือเรียนเป็นนักบินเหรอ
เป็นสจ๊วตเป็นอะไรพวกนี้ทำงานในสนามบินอย่างเงี้ยครับ
อ๋
ใช่
อ๋อแล้ว
อ
อืม
แต่ว่าจบมาก็คือไม่เคยได้ทำเลย
ทุกวันนี้ทำงานสนามบินได้ไหม
ไม่ได้
ออกก็
เดี๋ยว
ทำไม่ได้ใช
มา
้
ไม่เคยได้ใช้
ก็คือ
อ๋
เลยไม่เคยได้ทำเลย
ได้แต่ขายของเป็นพ่อค้า
อ
ทุกวันนี้
ออนไลน์
ใช่
ให้มาขับรถให้เฉยๆ
เอออ๋อเหรอ
เอ้า
ก็คือเอาง่ายๆ
ไม่ได้ขับเครื่องบินมาขับรถป้าตือแทน
ตัวเองในที่สุดแล้วเรียนมาเกี่ยวกับเป็นสจ๊วต
ทำงาน
อ่า
ทำงานเกี่ยวกับบน
บนเครื่องบินน่ะ
ใช
เครื่องบิน
่
อ่า
แต่ปรากฏเรียนจบมาปุ๊บยังไม่เคยหนูเรียนจบมากี่ปีแล้ว
ไม่เคยได้ใช้ นะหลายปีแล้วครับ
หลายปีแล้ว
เป็นพ่อค้ามาตลอดแหละ
นานมากแล้ว ใช่
เขาขาย
เออ
ค้าขายเออ <coughs> ค้าขายตั้งแต่เด็ก
ฮะ
อืม
เขาแบบขายของตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาก็ดีนะเขาก็ขยันอะไรเงี้ยส่งตัวเองเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ระหว่างระหว่างขายเองกับขายกับป้าตือชอบแบบไหนมากสุดคะ
อืม
ขายกับป้าตือครับ
ขายได้เยอะกว่า
เอ๊ะ
โอ้ยน้องลูกตือน้องลูกตือต้องเรียกว่าน้องลูก
น้องลูก
น้องลูกตือ
ตือ
ตือ
เขาเป็น
ใช่
ห้ามเรียก
คนเรียก
ครับ
ป้าเลย
หนูว่าน้องลูกตือ
ทำไมถึงเรียกว่าน้องลูกตือ
ก็เขาตัวเล็กอะครับเขาตัวเล็ก
พี่เราตัวเล็กไง
อ๋อตัวเล็กๆเขาตัวเล็กๆอ๋อ
โอ้ยป้า โอ
เขาตัวเล็กๆนิดนึง
อ๋อ้ฉายาน้องลูกตือมาจากพี่หนวดเห
ยป้า
ใช
รอ
ใช
จ่ริ
่
เขาเป็นคนเรียกหนูเองว่าน้องลูกตือแล้วเวลาอยู่ด้วยกันหนูจะเรียกตัวเองว่าหนูตลอด
งว่า มันก็น่ารักดีเนาะ โอ
เออ
้
แล้วเวลาไปเมื่อก่อนคุมพวก
มดดำดูดูหมั่นไส้เหมือนกันนะ
ไม่ใช่เวลาคุมพวกนายแบบนางแบบวีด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 
เนอะ
อย่างนี้เรียกตัวเองน้องลูกตือว่ะ
เออ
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 นั่นอีกบทบาทหนึ่งบท
เมื่อก่อนจะเอาพัดมาตี
บทบาทออนไลน์ก็จะเป็นแบบนี้บทบาทอีเวนต์ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ไม่บทบาทชีวิตจริงก็เป็นหนูอย่างนี้แหละ
อ่า
หรอ
บางทีคนเรามันจะต้องมีมุมซอฟต์นะ
ก็อย่างเงี้ย ใช่พี่มันต้องเป็นพี่น็อตเอาความจริงนะอันนี้พูดตรงๆว่าคือทุกวันนี้ก็ยังถามตัวเองเหมือนกันว่าอยู่ด้วยกันคุยกันด้วยใช้ชีวิตด้วยกันเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปบางแสนด้วยกันเนี่ย
ค่ะ ไปถ่ายคอนเทนต์
ไม่ก็ชวนเขาไปก็หนูต้องไปสอนหนังสือวันเสาร์
อ๋อต้องเป็น
อ๋อแค่ไป
อะไรเงี้ย
ครูใช่ไหม
เช้าเย็นกลับเงี้ยเออ
จะไม่ค่ะไปค้าง
ค้างคืน
ไปค้างหนึ่งคืน
ไม่ไม่ติดอะไรเลย ครั้งด้วยกันไปก็คือไปหลายคนกับทีมงาน
ก็ไปหาไปหลายคนแหมเราก็
อ๋อ นึกว่าไม่ค่ะไปกันสองคนอีก
ไม่ป้าตือเป็นคนที่แปลกอย่างหนึ่งมีบ้านไหมมีชอบมีบ้านแต่ชีวิตสามสิบวันต้องไปนอนโรงแรมกี่วันนะ
เออ ก็นอนบ่อยค่ะเป็นคนแบบว่า
ก็คือเป็นคนไม่นอนบ้าน
ไม่ชอบนอนบ้าน
ชอบนอนโรงแรม
บ้านไปเก็บของ
ใช่
อืม
ชอบย้ายที่นอนเป็นคนหนึ่งเปลี่ยนกระเป๋าทุกวันสองชอบย้ายที่นอน
อืม
อืม
เป็นไม่รู้เป็นเพราะอะไรไม่รู้มีความรู้สึกว่าเปลี่ยนกระเป๋าทุกวันแล้วเงินจะเข้า
อ๋
อืมแต่ทุกวันนี้ป้า
อ่า
อ
ตือไม่นางทำเพราะนางมีความสุขนะ
น้องลูกตือ
น้องลูกตือขอโทษค่ะ sorry ค่ะน้องลูกตือเนี่ยเขาทำแบบมีความสุขเขาทำงานทุกวันนี้เขาไม่รับเงินนะ
<laughs> น้องลูกตือ
ฮะ
เขาทำเขาทำเพราะ
ใช่
หมายความว่าไง
เขามีความสุขจริง
ถ้าอยากจะช่วยเขาก็ช่วยเขาไม่ได้มาเอาเงิน
คืออยากไปสอนหนังสืออะไรเงี้ยหนู
ๆเขาไม่เอาเงิน
เขาก็ไม่เอา
ได้เงินสองพันบาทเองนะแต่หนูแบบ
ค่าน้ำมันเออ
ได้แค่นี้เองหนูก็เอาแล้ว
อ๋อเพื่อเพื่อให้ช่วยได้
ทำแล้วมีความสุข
ใช
ช่วยเหลือคนอื่นบ้างอะไรเงี้ย
่ คือเราเราเราไม่ได้คือทุกวันนี้ทำงานเราก็ไม่ได้คิดเรื่องเงินเป็นเรื่องใหญ่อันนี้พูด
อ่า อืม
อืมอืม
ตรงๆสองคนนะทำงานเนี่ยเราก็แบบว่า ทำไปเราก็คือได้เงินบ้างไม่ได้เงินบ้าง <laughs> บางที
ทำแล้วมันสนุก
บางทีบางทีเนี่ยไปเดินบางร้านเนี่ยไปเจอร้านเขาแบบไม่มีคนเราสองคนก็ไปรีวิวให้เขา
ไปรีวิวเขา
อืม
ไปช่วยทำให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ป้าตือเนี่ยเรารู้จักมาเยอะแล้วเราสัมภาษณ์มาเยอะแล้วน้อง
น้องลูกตือ
เออน้องลูกเตออย่าเรียกป้า
ลูกตือแต่กับพี่หนวด พี่หนวดจริงๆแล้วเป็นพ่อค้าขายของในตลาดนัดเคยขายแม้กระทั่งน้ำหอมปรับอากาศด้วย
อืม
ใช่สมัยเรียนครับ
ตอนนั้นขายดี
สมัยเรียนไคดี้ตอนสมัยเรียนปีสามอะไรเงี้ยครับ
ฮะ
คือทำทุกอย่างเลยเป็นพ่อค้ามาตลอด
ใช่ใช่ครับ
ขายอะไรมาบ้างแล้วบ้างที่ผ่านมา
ก็ส่วนมากเป็นน้ำหอมแล้วก็เคสมือถือแค่
เคสมือถือ
สองอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยตอนที่ขายเคสมือถือเนี่ย
อ๋อ
ตัวเองก็บอกว่า จะเลิกจะเลิกทีไรมันขายดีทุกที
อ่าใช่ครับ
เคสมือถือเป็นอะไรที่คนเปลี่ยนเยอะเนาะ
ใช่ใช่ครับ
จนไม่ว่าโลกมันจะเปลี่ยนไปยุคไหนเคส
อืม
ใช่
มือถือมันขายได้ตลอดนะ
อืม
ใช่ครับ
ใช่ป่ะเพราะตอนนั้นเราขายอะไรกี่บาทลูก
สมัยก่อนก่อนโควิดอันนึงแบบสองร้อยสามร้อยอย่างเงี้ยครับแต่พอ
ค่ะ
อืม
หลังโควิดราคาก็แบบ
ตกลง
รอบลง
drop ลงใช่
มาเออ
เราเคยถึงขนาดเป็นคนที่นำเข้าจากประเทศจีนเองเลย
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ส่งตามร้านต่างๆอีก
ขายส่งพ่อค้าแม่ค้าทั่วประเทศอะไร
อืม
โอ
เงี้ยครับ
อ้ืม
ใช่ครับ
ปรากฏว่าชีวิตเหมือนกับป้าตือชีวิตมาพลิกจริงๆเนี่ยเพราะว่าตอนโควิดเหมือนกัน
อ่า ใช่ครับ
จากที่เราเคยขายเมื่อก่อนก่อนโควิดใช่ไหมเราจะต้องไปมองของก่อนต้องไปเดินตามตลาดนัดก่อน
อืม
ใช่ใช่
เพื่อจะให้เห็นของก่อนคนถึงจะซื้อปรากฏหลังโควิดปุ๊บมันเงียบ
ใช่ครับ ใช่
มันไม่รู้จะขายใคร
คน ใช่ครับคนไม่ค่อยเดินตลาดกัน
เพราะทำยังไงชีวิต แล้วตอนนั้นชีวิตน้องทำยังไง
อืม
ช่วงโควิดก็ก็อยู่บ้านกันทุกคนนะครับอยู่บ้านก็ถ่ายคอนเทนต์
ครับ
TikTok เล่นกัน
ก็เริ่ม TikTok ตรงตอนช่วงโควิดนั่นแหละ
ใช่ เล่น TikTok ช่วงโควิดใช่ครับ
อ๋อก็ขายของที่เรามีนี่แหละถูกไหม
ก็แบบคนเริ่มติดตาม ไม่ได้ขายเลยครับ
ยังไม่ขาย
ไม่ขายด้วยเหรอ
ไม่ได้ขาย
ใช่เพราะทุกอย่าง
เมื่อก่อน
อ่า
มันหยุดหมดเลย
TikTok เริ่มต้นมันจะต้องเต้นเนาะ
ค่ะ
ใช่ใช่สมัยก่อน
มันต้องเต้น
เต้น
ก็เต้นไหม
ผมไม่เต้นแต่ผมก็เปิดเพลงแล้วก็เดินเฉยๆอย่างเงี้ยครับ
เออ
เปิดเพลงแล้วเดินไม่เต้น
ใช่ใช่ไม่เต้น
<laughs> เดิน
แต่เมื่อก่อน
<laughs> เป็นคน
ตามเพลงไง
TikTok เริ่มต้นมันต้องเต้นเนาะ
ที่ขี้อายมาก ใช่ครับใช่
เออ
ใช่ไหมล่ะแต่เชื่อไหมฮะ ว่าเขาบอกเลยกล้าพูดในชีวิตจริงๆเลยว่าบ้านหลังแรกบ้านหลังแรกของเขา
อืม
ที่ซื้อได้เพราะ TikTok
ครับ
หรอ
หาเงินจากรายได้จาก
เหรอ
TikTok เลยนะครับให้เราซื้อบ้านหลังแรกได้
ก็มีขายของด้วยครับ
อ่
อืมก็คือเงินที่สะสมมา
ใช่รวมๆ
า
แหละ
ใช่ TikTok ก็เป็นแบบ influ รีวิวอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือเขา
อ่
ก็
ก็เขาก็แบบว่า
า
คือเขาเป็นคนไม่ค่อยชอบใช้เงินคนนี้
อ่าฮะเพราะเราจ่ายหมด
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวพี่คือจริงๆเรากระเป๋าคนต่างคนต่างกระเป๋านะ
อ๋อคือแค่มาทำงานร่วมกันเฉยๆเป็นผู้ร่วม
ใช่ใช่
คือคือใช้ชีวิตด้วยกันแล้วก็แบบว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางทีเราไม่วุ่นกะไม่วุ่นเรื่องเงินน่ะพี่
งานเฉยๆอ๋อเดี๋ยวมันมี
ใช่ครับ
เออ
ป้าตือบอกเลยว่าโอเคแหละทุกยุคนี้พศนี้เนาะ
ปัญหาในอนาคตเนอะ
ครั้งนึงอินสตาแกรมเคยมีบทบาทบางทุกวันนี้มันก็ยังมีบทบาทของมันอยู่แต่
ค่ะ ค่ะ
TikTok ตอนนี้มันมีบทบาทระดับโลกถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
แม้กระทั่งประธานาธิบดีเห็นไหมฮะหาเสียงยังต้องแบบว่า
ใช้ TikTok เลย
ยังมี
แพลตฟอร์ม
TikTok
ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา
TikTok
อืม ค่ะ
ยังมีประเด็นเรื่อง TikTok เกิดขึ้นมาเลยถูกต้องไหมแ
อืม อืม
ค่ะ
สดงว่าเป็นมีอิทธิพลระดับโลกแล้วถูกต้องไหมปรากฏป้าตือบอกว่าเมื่อก่อนเราจะได้ยินคำว่า content is the king
ค่ะ
แต่ป้าตือบอกไม่ใช่วันหนึ่งถ้าเราไปอยู่มันจริงคือ real is the king
ใช่เรียวพี่ความเรียวความเป็นตัวเองของเราเนี่ยคือคนที่เขารักเราเขาแบบพูดตรงๆตอนแรกเราไม่ได้จิ้นกันนะคนเนี่ยในออนไลน์เขาให้เราจิ้นกัน
อืม อืม
จิ้นกันจนแบบว่าจนจนบางทีเราต้องบอกเขาเลยบอกว่าจริงๆแบบว่า
อืม
เออเรามาได้ step ไหนอะไรอย่างเงี้ยคือคือเขาบอกว่าขอแต่งงานสิเราบอกว่าอุ๊ยขอแต่งงานไม่ได้เพราะอะไร
เราแต่งงานไม่ได้
แหวนเต็มแล้ว
แหวนเต็มแล้วครับไม่มีช่องให้ใส่แล้ว
อ๋อ
คืออย่างเงี้ยพี่เข้าใจป่ะมันก็คือเป็นวิธีการในการที่แบบว่าคือเราเราคิดอยู่อย่างเดียวว่าเราสองคนรู้จักกันแล้วก็ มีความสุขสบายใจอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันแล้วมันสบายใจเออ
สบายใจคือไปไหนมาไหนด้วยกันสบายใจแล้วก็มันไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมีความรู้สึกว่าปิดบังใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ที่บอกว่า real is the king หมายความว่าการทำคอนเทนต์ออนไลน์ให้มันดังเนี่ย
อ๋อแต่การทำคอนเทนต์ใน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 ออนไลน์เนี่ยมันต้องมันต้อง real จริงๆอ่ะอย่างล่าสุดเนี่ยตือทำ อายุเหลือน้อยร้อยอาชีพ
ร้อยอาชีพ
เออ
อายุเหลือน้อยร้อยอาชีพ
ก็คือตัวป้าตือนี่แหละถูกไหมทำหลากหลายเหลือเกิน
ก็คือตือ ทำแบบว่าทำทำไปทำแบบว่าไปเป็นช่างไฟบ้างไปเป็นสาวชาวนาไปเป็นอะไรเงี้ยแต่คือแบบแต่เราก็ต้องดูดีดูแบบว่าเอาหลุยส์วิตตองมาโพกหัวไปทำนาอะไรเงี้ยเราก็
ขับวินบ้างอะไรบ้าง
หรือแบบว่าเอาหลุยส์วิตตองมาผสมแอร์เมสแล้วได้กระเป๋าส่วนตัวของเขาออก
เออ
เอ
มาอะไรเงี้ย
อืม
อ
คือเราก็ต้องทำให้คนรู้ว่าจริงๆตัวตนเราเป็นยังไงเราจะมาบอกว่าสร้างภาพอย่างนี้มันไม่ได้แล้วทุกวันนี้คนคนดูเนี่ยเขาเขาไม่เชื่อเออเขาเขาไม่เชื่อในสิ่งที่ว่าถ้าเราไปโกหกเขาปั๊บเนี่ยมันคือเขาจะไม่รักเราเลย
เขาฉลาดมากแล้วเนอะ เออแล้วป้าตือต้องทำคอนเทนต์วันหนึ่งเยอะขนาดไหน
แล้วแต่ตือ
ถี่ขนาดไหน
วันหนึ่งประมาณก็สามบ้างสี่ห้าบ้างแล้วแต่
แต่ต้องทำทุกวัน
ทำทุกวัน
ก็ขยันถามว่าขยันไหมขยันเพราะว่ามันมีงานจ้างด้วยถูกไหมคะมีงานจ้างทุกวันเลยแล้วก็มีงานที่เราก็ทำเป็นคอนเทนต์เวลาเราอยู่กับเพื่อนๆอะไรเงี้ยเราก็ทำกันหรือเวลาไม่มีอะไรทำก็
อืม
เวลาเขาส่งข้อความมาอย่างเงี้ยเราก็อ่าคิดถึงแล้วสิก็โพสอย่างเงี้ย
ก็แคปแคปไปโพสต์ใช่
แค่ไปโพสอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอก็คือ
ทุกอย่างก็
ใช่ครับ
ทุกอย่างคือคอน
คือทุกอย่างมันเป็นคอนเทนต์
เป็นคอนเทนต์หมด
เทนต์หมดแหละ
ชีวิตเรา
เลย
ชีวิตจริง
เป็นคอนเทนต์หมดเลย
ใช่
อ่า
มันก็เหมือนพวกเอแคร์
เออ ใช่เออ
ที่เอแคร์สอนแม่ แม่อย่าไปคิดว่าวันหนึ่งจะต้องคำถามที่ว่าวันหนึ่งต้องทำกี่คอนเทนต์
อืม
มันรู้เลยว่าทั้งวันมันต้องทำทั้งวัน
เจออะไร
ใช่
แล้วมันจะต้อง
ก็ทำไปเรื่อย
อยาก
สดทุกอย่าง
อยากทำตอนไหนก็ทำอยากปล่อยตอนไหนก็ปล่อยอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่ต้องไปมายเรื่องว่า
อืม
engage มันจะโอเคไม่โอเคไม่โอเคช่างมันปล่อยไปถ้าไม่ดีอย่างมากเราก็ซ่อน
ทำไป
ๆอืม โหนี่แสดงว่าเรื่องเทคโนโลยีกับป้าตือป้าตือนี่เข้าถึงเทคโนโลยีอย่างมากเลยนะคือเรียนรู้ด้วยตัวเองหมดเลยหรือว่า
ถ่ายเองตัดต่อเองหมดเลยครับ
ค่ะใช่
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงจริงถ่ายเองตัด
นางตัดต่อเองด้วยอ๋อตัดต่อ
ทำเองหมดเลยเหรอ
ต่อเองใช่
เองด้วยเหรอ
ก็ทำทำแล้วก็แต่ตอนนี้ก็มีทีมมาช่วยมีน้องอะไรเงี้ยก็แต่ก็คือถ้าเราไปเมืองนอกไปอะไรเราก็ทำเองเราทำไปไปไหนเราก็ถ่ายเอง
ครับ มีคนช่วยแต่ปกติก็ทำได้หมด
ฝึกจากศูนย์เริ่มต้นจากศูนย์เลย
เริ่มจากวันแรกยี่สิบสี่คน
ไม่หมายถึงว่าเริ่มทำทุกอย่างจากศูนย์หมายความว่า
อ๋อใช่ใช่ใช่
จากไม่เป็นเลยตัดต่อไม่เป็นเลยทำคอนเทนต์ไม่เป็นเลย
ไม่เป็นเลยก็คือให้คนก็ไปถาม
ก็มาเริ่มตอนห้าสิบกว่า
โอ้ก็เก่งเนาะ
คิดดูแล้วกันว่ามาเริ่มอ่ะ
ก็ก็ให้ให้เขาตอนหกสิบ
ตอนหกสิบที่มาเริ่ม
เพราะเพิ่งเพิ่งเพิ่งทำได้สองปี
จริง
เก่ง
ตอนเลขตอนเอาง่ายๆมาเริ่มตอนแซยิตอ่ะ
โอ้
อืม
แสดงว่าเขาทันยุคทันสมัยเป็นคนที่ทันสมัยอยู่ตลอดเวลาจริงๆ
จริงๆ
อืม
และกลมกลืนได้กับทุกยุคทุกสมัยจริง
ไม่แล้วทุกวันนี้เอาจริงนะ ฉันมีอยู่วันหนึ่งฉันชอบไปดูติ๊กก่อนนอนเนี่ยฉันดู TikTok ของคนคนหนึ่งป้าซึ่งหนูชอบมากคือว่า
ค่ะ
อายุเยอะแล้วก็จะทำขนมทุกวัน
ๆอืม
ค่ะ
แล้วก็จะข้างหลัง background ไปเลยรู้ไหมเป็นแม่ที่ป่วยติดเตียง
อ่
อ
ตัวเอง
า
ืมใช
ก็จะทำขนม่เพื่อที่จะขายแม่เพื่อตัวคือ
คอยดูแลแม่ อืม
ทำยังไงก็ได้เราก็จะไปแอบซื้อเขาไปใกล้รู้ที่เราแอบซื้ออย่างเงี้ยคือเขาก็จะแบบว่าคือคนเราอะเวลา เฝ้าเฝ้าผู้ป่วยติดเตียงอะ
ค่ะ
อืม
มันไปไหนไม่ได้หรอก
มันต้องยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่
ใช่
ต้องอยู่ตลอด
ใช่
มันต้องยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วตอนคืนก็เวลาที่ผู้ป่วยหลับเขาจะหลับด้วยก็ไม่ได้
มันไม่มีเวลา อืม
ค่ะ
ถูกต้องเขาก็เอาเวลานะมานั่งไลฟ์ขายของ
อืม อื
ขายขนมที่เขาทำแล้วก็เออทุกวันนี้
มันก็ได้อยู่กับพ่อแม่เขาเนอะ
แม้กระทั่งคนที่เอาง่ายๆนะเขาบอกว่าเราจะต้องปรับตัวถึงขนาดไหนรู้ไหมขนาดคนขายกุ้งแห้ง
ค่ะ
คนขายกุ้งแห้งที่ขายในตลาดเขายังต้องปรับตัวมา ขายออนไลน์แล้วเลยกุ้งแห้งปลาหมึกแห้งแล้วเราเป็นใครทำไมเราไม่ปรับตัววะ
อืม ใช่
ขนาดที่มนุษย์ทุกคนเขากำลังปรับตัวโลกมันกำลังส่งเสียงดังๆแล้วว่าเฮ้ยต้องปรับนะ
ค่ะ
อืม
ไม่ปรับมึงอยู่ไม่ได้นะ
อืม
โลกเขาส่งเสียงมาบอกเราแล้วถูกต้องไหมล่ะ
เขาบอก asset ของคนรุ่นใหม่ก็คือเนี่ยโซเชียลนี่แหละของตัวเองเนี่ย asset รุ่นใหม่
TikTok เป็นคนจีนค่ะ เขาชอบคนขยันค่ะ
เออจริงใช่ไหมเขาชอบคนขยันเนอะ
อืม
ใช่ คิดอย่างนี้เสมอ
เออ
ใช่ไหมป้าเองจากลูกค้าที่เมื่อก่อนป้าต้องยอมรับ Luxury Brand
ค่ะ ค่ะ
ในประเทศไทยทั้งหมดเนี่ย
ครับ
หรือแบบว่า Counter Brand เนี่ยเออทั้งหลายในประเทศไทยเนี่ยนั่นคือลูกค้าป้าเกือบหมดเลย
ค่ะ
ใช่
จริงๆคือลูกค้าลูกค้าอีเวนต์ป้า
อืม
ห้างใหญ่ๆแฟชั่นโชว์ใหญ่ๆบางกอกเมืองแฟชั่นหรืออะไรก็แล้วแต่นั่นคือลูกค้าป้าหมดเลย
ค่ะ
วันหนึ่งงานอีเวนต์พวกนี้ มันอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อนเพราะเมื่อก่อนไม่มีสื่อออนไลน์ถูกต้องไหม
ค่ะ
อืม
เมื่อก่อนลง magazine ลงอะไรทีวีทีวีเดี๋ยวนี้มันกลายเป็นสื่อออนไลน์หมดเลย
อืม
ป้าเอาสิ่งที่ป้าเคยทำสมัยก่อนมาปรับกับสื่อออนไลน์ยังไง
คือทุกวันนี้อะคือลูกค้าที่ลูกค้าที่เป็น Luxury เนาะพูดตรงๆว่าเขาหรือว่าลูกค้าห้างเนี่ยเขาก็มาใช้ออนไลน์แพลตฟอร์มของเราเยอะขึ้น เพราะว่าเขาก็
อืม
เขาก็บอกว่าเราอะเป็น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 คนใช้จริง แล้วเราก็ไปรีวิวตามแบบว่าพวก super brand ต่างๆ ได้ แล้วก็รีวิว เหมือนคล้าย ๆแบบ บอกข่าวสารน่ะคือเราก็ทำหน้าที่เป็นการบอกข่าวสารอะไรเงี้ย
อืมอืม ก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งแหละตอนนี้
ค่ะใช่ค่ะ ซึ่งอันนี้มันก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเราที่เราได้ปรับตัวจากจากงานที่เราเคยทำแล้วเรามามามาทำในออนไลน์ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันก็เลยไปตีขนานคู่กันได้ มันก็เลยแบบว่า
มันเป็นสิ่งที่เราทำอยู่แล้วเป็นประจำอยู่แล้ว
ใช่ก็เลยถือว่าเราโชคดีที่เราได้เป็นแบบว่าทางเมืองนอกเขาก็ไว้ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ
ซึ่งแน่นอนเอาอย่างนี้นะเขาจับของ
้
luxury มาตลอดแต่วันหนึ่งนางมาขายไข่ต้ม
อืม
นางมาขายน้ำพริก
อืม
ฉันยังต้องไปเลยเพราะอะไรรู้ไหมทนกระแสออนไลน์ไม่ไหว
อืม
แล้วป้าตือเวลาไปปุ๊บป้าตือบอกมด ถ้าสมมติแกจะสั่งกลับบ้านอ่ะฉันทำให้แกไม่ได้นะเพราะว่าคนมารออยู่ข้างหน้าน่ะเยอะคือนางจะบอกไว้ก่อนเลย
อืม อืม
ค่ะ
แต่ถ้าวันไหนไม่มีคนอ่ะเดี๋ยวฉันส่งไปให้แกกินที่บ้านง่ายกว่าคืออย่ามาตอนคนเยอะๆถูกต้องไหมล่ะจริงๆเชื่อไหมเขาทำถึงอันนี้อยู่ข้างบ้านฉันเลย
อ๋อไม่ต้องมาที่ร้านเออเออ อืม
คืออยู่ในซอยถัดจากบ้านเลยล่ะ
เหรอใกล้มากเลย
ค่ะ
จริงๆก็โชคชัยร่วมมิตรแต่เธอ
อืม
เออเออเออ
ก็ถัดจากซอยสิบแปดไปแล้วเชื่อไหมก็เกิดจากออนไลน์กระแสออนไลน์อีก
ค่ะใช่ค่ะ
ก็คือขายอะไรไส้อั่วไข่ต้มเออ
เออ
ปลาทูน้ำพริก
ปลาทู
ขายของทอดอ่ะ
หนุ่มไก่
ขาย
ชิ้นทอด
ทอด
ของทอดชิ้น
อะไรอย่างงี้เออ
หมูทอดค่ะ
ทอดก็คือเราคิดถึงข้าวเหนียวเที่ยงคืนที่เชียงใหม่ออกไหม
เออ
ค่ะ
อืม
คอนเซ็ปต์แบบนั้นเลยแต่ปรากฏว่าใช้สื่อออนไลน์ทุกวันไอ้น็อตเอ้ย ตรงข้างๆเป็นตลาดนะ
ค่ะ
นางใช้ตลาดนัดแต่ละขาย
อืม
ตรงร้านขายผักอะที่ในแต่
ก็ซื้อของในนั้นนะมาทำขาย
ตอนกลางวันเนี่ยเป็นร้านขายผักตอนกลาง
เออ
ค่ะ
คืนเป็นจิ้นทอดของเขา
ค่ะ
ปรากฏคนอะไรไม่รู้มาจากไหนไม่รู้ไอ้น็อต
คนเต็มไปหมดเลยเพราะมันอิทธิพลของออนไลน์นี่แหละ
แล้วแต่ละคนเนี่ย ขับยังไงวะขับเบนซ์ขับ บี เอ็ม ขับรถซุปเปอร์คาร์มากินกันทั้งนั้นเลย ป้าอันนี้ก็คือเริ่มจากคอนเทนต์ออนไลน์เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ก็คือ
ยังไงคะ
<clears throat> คือจริงๆจริงๆต้องบอกก่อนว่า เริ่มมาเนี่ยจริงๆคือเท้าความเนาะก็คือว่าเราอยากจะทำแบบว่าอาหารอร่อยและราคาถูกให้กับคนได้กินกัน
ขายจานละกี่บาทบอกน็อตสิ
จานไข่ไข่ลูกละสิบเอ็ดบาทปลาทูตัวละสิบสามบาทห้าสิบอะไรเงี้ย
สิบเอ็ดบาทอย่างเงี้ย
โอ้ถูกมากเลย
เออ
แล้วไก่ก็ชิ้นหนึ่งแบบว่าชิ้นใหญ่เลยก็คือเจ็ดสิบสี่บาท
เนาะ โอ
อืม
อื้ ม
ก็คือหลักสิบอะ
คือทำก็ตั้งใจให้ของกินของดีราคาถูกอ่ะ
แล้ว น้ำพริกก็สามสิบบาทข้าวเหนียวสิบบาทอะไรเงี้ย
อืม โอ้
แล้วกลายเป็นแบบว่านางสามารถทำให้ทุกคนที่จะต้องแบบว่า ยังไงก็แล้วแต่ถ้าอยากเป็นคนเก๋เมื่อก่อนจะต้องไปตามร้านแบรนด์เนม
อืม
อืม
ถูกต้องไหมต้องไปนั่งตามคาเฟ่
เออเออ
ไม่อยาก
หรูๆ
นี่
เก็ต
ต้องไปนั่งตามห้างไปนั่งกระดิกชนไวน์ดิ้งจิ้งจิ้งจิ้ง
ไม่ต้อง เออเออ
เที่ยงคืนกว่าคนยังเต็มอยู่เลย จริงๆแล้วป้าเปลี่ยนวันนั้น ไม่แล้วคือไงรู้ไหมนางทำเรื่องอีกเรื่องนึงที่เก่งความเท่าเทียม
อืม
วันนี้คุณจะมาจากไหนคุณจะนั่งแกร็บมาหรือคุณจะขับรถมาเองคุณจะ
คุณจะสนิทกับฉันแค่ไหนก็ตาม
อืม
สิ่งกันไหน
นั่ง
คุณต้องต่อแถวหมด
ค่ะ
อืม
อืม
เพราะว่าทุกคนมีอาวุธหมด
ค่ะ
ถ้ามึงแซงปุ๊บมึงก็โดนถ่ายคลิปเลย
ถ่ายโดนถ่ายเลย
แคป
โดนแคปเลย
เออ
แล้วก็จริงๆป้าปรากฏว่าถือว่าเป็นปรากฏการณ์ไหมคะอันนี้
อันนี้ถือว่าเป็นเอ่อก็ก็เรียกว่าเป็นปรากฏการณ์นะเพราะว่าที่ผ่านมาคือ เขาบอกว่าเป็นร้านที่ปีที่แล้วเป็นร้านที่เข้าคิวนานที่สุด
โอ้โห
อืม เป็นปรากฏการณ์
อ่า ใน
นานนาน
อืมเป็น
TikTok ในใน TikTok
นี่ขนาดไหนสามชั่วโมง
ปรากฏการณ์
ก็สามชั่วโมงแต่ตอนนี้ระบบมันเข้าที่แล้วเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือเราเราเริ่มเรียนรู้จากจากการกินของลูกค้ากับกับลูกค้าว่า
สี่ชั่วโมง
มันจะมีล็อตแบบว่าเลิกงาน
อืม
หกโมงมากิน สองทุ่ม
อืมสี่ทุ่มเที่ยง
สี่ทุ่ม
เที่ยง
คืน
สามเออแล้วก็ห้าทุ่ม
คืน
ห้าทุ่ม
อ๋อ
ครึ่งอะไรเงี้ย
กว่า
อ๋อ
คือคือเราก็จะมีระบบละเรารู้แล้วแล้วเราเราจะเขียนป้ายเลยว่าเวลานี้ถึงเวลานี้นะมารับบัตรอ่อนแล้วหลังจากนั้นค่อยมารับบัตรแข็งอะไรเงี้ยคือทำระบบนี้ให้เขาเขาจะได้ไม่เสียเวลา
อ๋อทำระบบดีละ ก็เอาจากที่ทำอีเวนต์เนี่ยมาปรับใช้กับร้านอาหารได้ด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็
ฮะ
อ๋อ
อืม
คือระบบจัดการเราก็ตรงนั้น
ไงเลยอย่างป้าบอกเจ้าของร้านเนี่ยที่จริงแล้วป้าเรียนทางออนไลน์มาด้วยนะ
อืม
ใช่ตือไปเรียนตือไปเรียนออนไลน์
คือเรียนการทอดไก่เรียนการทอดหมู
ขยันโคตรเลย
เรียนอะไรอย่างเงี้ยคือไปเรียนทางออนไลน์ยังไง
คือ คือไปเรียนเพราะว่าจริงๆอยากจะได้อยากจะชวนเจ้าของร้านที่เชียงใหม่ร้านแบบว่าไก่ทอดเที่ยงคืนมาทำด้วยแล้วปรากฏเขาบอกเขาไม่เขาไม่อยากมา
ไก่ทอดเที่ยงคืน
ไม่ว่างไม่สะดวกเออ
กรุงเทพเขาไม่อยากมาทำงานที่กรุงเทพมาเปิดร้านตือบอกงั้นหนูจะทำนะเขาบอกงั้นเดี๋ยวเขาก็สอนเขาสอนเราเราก็เรียนทาง
อ๋ออ๋อ อืม อ๋อ
อืม
ออนไลน์ไปเดือนหนึ่งอะค่ะ
ก็เรียนกับเขานั่นแหละเขาก็สอนทางออนไลน์กันไป
เรียนการทอดหาทอดไก่ทอดหมูแล้วส่งไปให้เขาตรวจการบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่งไก่ไปให้เขาตรวจด้วย
อืม
ส่งรูปค่ะ
ส่งรูปส่งวิดีโอ
อ๋อ ตกใจ นึกว่าส่งไก่ไปตรวจอร่อย
อืม
ค่ะ
ไหมเออ
ตอนแรกป้าตือก็ลังเลว่าจะเปิดต่อหรือไม่เปิดต่อบ้าง มันเนื้อมันเหนื่อย
คือหนูอะจริงๆ เอ่ออยากทำตอนแรกอยากจะทำให้พวกแก๊งลูกๆหลานๆกินแล้วเราอยากกิน
อ๋อ
แล้วก็มีพี่แท็กซี่คนหนึ่งอะก็แบบอยู่ๆก็จุดประกายมาบอกว่าเออเนี่ยอาหารเดี๋ยวนี้มันแพงมากซึ่งเราก็เออพี่งั้นเดี๋ยวพี่กำเงินมาร้อยหนึ่งนะพี่มากินร้านหนูเนี่ยพี่มีทอน
อืม
แล้วทุกวันนี้เด็กๆก็มากินนักศึกษาก็มากินคนคนมากินก็คือหมดประมาณคนละร้อยนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็อิ่มแล้วก็ได้หนึ่งอิ่มกลับ
ก็อิ่ม คือ
อืม
บ้านแล้ว
คนไทยชอบกินอาหารที่มันแบบว่าเยอะๆ
หลากหลายด้วย
อ๋
ใช
อืม่
อ
คือมาตอนเปิดมาใหม่ๆอ่ะเขาบอกไก่อ่ะ เจ็ดนาทีไก่แบบว่า
หมด
หมดแป๊บเดียวฉันไปกินฉันฉันไปถึงตอนที่แบบดึกแล้วนะเพราะฉันรู้สึกว่าฉันไม่อยากไปแตงไกลอะไรเงี้ยฉันไปถึงตอนประมาณสักเที่ยงคืนฉันเหลือแต่ไข่ต้มกับข้าวเหนียว
อืม
แล้วก็ซีอิ๊ว
ไม่เหลือให้กินแล้วเหลือ
ไม่
ไม่เหลือ
แค่นี้
เหลือเหลือแคบหมูให้ฉันกินเลยอย่างเงี้ยเนาะมันหมดจริงๆน็อตมันหมดจริงๆ
อะไรละ
แต่ตอนแต่ไม่ไม่ตอนแรกเรากะไม่ถูกอะพูดตรงๆเราไม่เคยทำทำตรงนี้เรา
ทำน้อยหรือขายดี เออ
แต่พอตอนหลังเราก็คือพอทำเสร็จแล้วเราก็รู้สึกว่าอ่ะเรารู้แล้ววิวิธีสต็อกยังไงในการทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้แล้วเราคำนวณถูกแล้วว่า
อืม
ลูกค้าในวันจันทร์จะเป็นยังไงอังคารเป็นไงพุธจนถึงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เป็นยังไง เราก็จะเรียนรู้ใช่ค่ะ
อ่าประสบการณ์นะทำให้เราปรับเปลี่ยนได้อืม
ค่ะ